สวัสดีครับ พบกับช่อง Seeoong อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะผมจะพาทุกคนนะครับ เข้ามาดู นี่ครับ เป็น ข้าวไร่นะฮะเป็นข้าวไร่ ข้าวไร่บางคนอาจจะรู้จักแล้วนะฮะแต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักว่าข้าวไร่คืออะไรนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นข้าวไร่ที่ปลูกบนดอยนะครับของพี่น้องชาวม้งนะ ใน หมู่บ้าน บนที่สูงนะครับก็คือ จะปลูกบนดอยสูงเลยนะครับที่ตรงนี้เนี่ย มีพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 600-700 เมตรได้นะฮะ นะครับ ข้าวไร่เนี่ยก็จะปลูกกันแบบนี้เลยนะครับก็คือปลูกกันบนพื้นดิน แบบนี้นะ นี่ครับ โดยที่แบบ ไม่ได้ปลูกแบบนานะฮะ คือถ้าปลูกแบบนาเนี่ยข้าวนาเนี่ยมันจะมีน้ำขังนะครับมันจะมีเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วก็มีคันนาขังน้ำนะครับเพื่อเลี้ยงข้าวเนาะแต่ข้าวไร่เนี่ย จะมีลักษณะที่ไม่ต้องการน้ำเยอะขนาดนั้นนะฮะ เขาก็จะปลูกบนดินแบบนี้ก็คือใช้ เหล็กแหลมเนี่ยครับกระทุ้งให้เป็นหลุมนะฮะ แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยหยอดเข้าไปตรง หลุมตรงนั้นอีกทีเลยนะฮะแล้วก็อาศัยน้ำฝนนะครับความชื้นจากน้ำฝนเนี่ยทำให้เมล็ดข้าวเนี่ยมันงอกนะครับ แล้วก็ เติบโต โดยใช้ความชื้นจาก สายฝนเนี่ยแหละฮะนะครับ หล่อเลี้ยงต้นจนกระทั่ง เติบโตแล้วก็ออกรวงแบบนี้นะครับ สูงนะครับ สังเกตว่าตรงนู้นนะฮะตรงนู้นเนี่ยจะมี แปลงของ ไร่ข้าวเนี่ย เยอะพอสมควรนะ ตรงนู้นนะฮะ บางแปลงนี่ก็รวงข้าวนี่ก็เหลืองแล้วนะฮะเหลืองแล้วนะครับ นี่ครับ จริงๆเนี่ยข้าวไร่เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับเท่าที่ผมรู้จักเนี่ยก็จะมีข้าวก่ำด้วยนะมีข้าวก่ำก็คือข้าวดำลืมผัวนะครับที่ หลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับเป็น เมล็ดข้าวที่มีเมล็ด สีม่วงดำนะครับก็คือข้าวดำนั่นเองข้าวก่ำนะฮะ ก็เป็นข้าวเหนียว ซึ่งก็เหมาะกับการเอาไป ทำขนมนะครับแล้วก็ ข้าวซิวนะครับข้าวซิวก็จะเป็น ข้าวไร่ที่ปลูกพื้นราบได้นะครับโดยที่ปลูกแบบ ไม่จำเป็นต้องปลูกพื้นที่สูงนะครับข้าวซิวนะ ข้าวซิวแล้วก็จะมีข้าวหนอนขาวมีข้าว หลากหลายสายพันธุ์นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยผมก็จะเอามาแนะนำให้ รู้จักให้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่พันธุ์นี้เนี่ยเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยผมจะ หาข้อมูลมาอัปเดตให้กับ เพื่อนๆให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ นี่ครับ สวยเลยทีเดียวนะ แปลงโน้นเนี่ยก็จะมี รู้สึกว่าจะเห็นมีชาวบ้านนะครับ มาเก็บเกี่ยวนะครับของ แปลงนั้นคือมันพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะครับข้าวเหลืองเต็มไร่แล้วนะฮะ ก็คือ วิธีการเก็บเกี่ยวนะครับของชาวบ้านที่นี่นะครับซึ่งเป็น ข้าวไร่เนี่ย บนดอยที่มีความลาดชันแบบนี้จะค่อนข้างยากลำบากนะฮะ ก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยจะใช้วิธีในการ ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ ใช้มอเตอร์ไซค์กับการ แบก บนหลังนะครับใช้คนเนี่ยแหละครับแบก จาก ทั้งพื้นที่ในแปลงเนี่ยแบกเข้าไปรวมๆกันเป็นจุดนะครับบางจุดที่ใช้มอเตอร์ไซค์ขนได้ก็ใช้มอเตอร์ไซค์นะฮะเห็นไหมก็จะมี ชาวบ้านเนี่ย บางคนใช้มอเตอร์ไซค์ ขนใส่หลังเบาะรถเนี่ยแหละครับขนขึ้นมา แล้วก็จะมีรถปิกอัพนะครับรถปิกอัพนะฮะ จอดรออยู่ตรง บริเวณหัว ตรงทางที่รถปิกอัพเนี่ยเข้าถึงได้นะครับแล้วก็ รอที่จะขนออกไปข้างนอกอีกทีนึงนะเพื่อที่จะเอาออกไปสี ตากข้างนอกนะครับ วิธีการของชาวบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ บางรายนี่ก็จะ นี่ครับก็จะเกี่ยวแล้วก็ พักไว้บนไร่นี้ครับตากไว้ประมาณ 2-3 วันนะฮะ ให้รวงข้าวเนี่ยมันแห้งนะฮะแห้งเสร็จแล้วก็ขนข้าวแห้งเนี่ยออกไปสี ให้ได้เมล็ดอีกทีนึงนะครับ แต่บาง ชาวบ้านบางคนเนี่ยก็จะใช้ การขนข้าวดิบตรงนี้แหละนะครับออกไปเลยนะครับเพราะว่า เห็นว่าชาวบ้านบริเวณนี้เนี่ยเป็นพี่น้องม้งเนี่ยเขาจะนำเอาข้าวที่ เขาเมล็ดข้าวที่ยังไม่แห้งดีเนี่ย ข้าวที่ยังหมาดๆเนี่ย เอาไปคั่วก่อนนะฮะ เอาไปคั่วเพื่อที่จะทำเป็น เขาเรียกว่า ข้าวคั่วของชาวดอยเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเอาไป บริโภคนะครับ ก็เป็นวิธีกรรมวิธีของชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็ ทำให้เมล็ดข้าวเนี่ยมันมีความหอมความอร่อยนะครับบางส่วนก็จะเก็บไว้เป็น เมล็ดข้าวปกตินี่แหละครับเก็บข้าวแห้งเพื่อเก็บไว้ บริโภคทั้งปีนะครับ นี่คือวิธีของชาวบ้านนะครับ ที่เป็นพี่น้องชาวเขาเนาะที่ อาศัยอยู่บริเวณ พื้นที่สูงนะ บริเวณนี้เนี่ยก็จะมีความสูงจากระดับน้ำทะเล 600-700 เมตร800 เมตรประมาณนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นที่ทำกินของเขาเนี่ยก็จะ ทำกินบนพื้นที่ภูเขาแบบนี้แหละครับ เขาไม่มีพื้นที่ราบนะครับ ก็ ทำมาหากินตาม วิถีที่สืบทอดกันมาแต่บรรพบุรุษนะครับ นี่ก็เป็น วิธีการดำรงชีวิตของชาวเขานะครับ นี่ขายยังครับเนี่ย
เออ เนี่ยจะกินได้ก็เนี่ยคงเป็นของม่องนะม่องกินอย่างเดียว
มัน
เป็นข้าวหนมม่อง
ได้หมดนะครับ
เอ
<laughs> อยากเขา
อได้ก็กิน
แต่ได้ครับเนี่ย
ไม่มีเออ
มันคืออย่างครับเนี่ย
คือเป็นข้าวเจ้านะแต่ตอนนี้ผมม่องเขาชั่วกินนะจะเป็นให้เขากิน
อ๋อ
เขา
คนเฒ่า
ทำ
ไปให้ไปสวนเขาก็กินนี่นะ
คนแก่เขาชอบ
อ๋อ
กินบอก
อันนี้คือทำจากข้าวอันนี้ก็ครับ
นะจ๊ะ เจ้าบ่ใจอันนี้เป็นข้าวยานี่แต่มันเป็นข้าวเก่าเจ้าเป็นข้าวแต่อันนี้จะเป็นข้าวคั่วนี่จะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้ครอบครัว
เนี่ยบ่ได้อันนี้หงข้าวกินอย่างเดียว
อ๋ออันต่อได้ครับเนี่ย
อัน5 บาท
อันนี้5 บาทโอ้เอาสี่อัน แล้วอันนี
น้องปอ้
คือข้าวอย่างครับข้าวเจ้ากะ
เป็นข้าวเจ้าเป็นข้าวเจ้าเป็นข้าวแม่ข้าวคั่ว
ครอบครัว เขาเจ้าก็คั่วมา
อ๋อแล้ว
เขาบ่สู้เขาดิ้มนะ
เขาต้องเอาเป็นข้าว
คั่ว คั่วคือ
ว่าเหลือง70แล้วก็เหลืองเขียวอยู่30นะจะ
อืม
โอ้
เนี่ยได้
อืม
เดี๋ยวขอมาให้ตายก่อน
เปิ่นห้องว่าข้าวพันธุ์อย่างครับเนี่ย
เป็นข้าวเนี่ยเป็นข้าวไม่เป็นข้าวดอเป็นข้าวดอข้าวหอมนะเนี่ยบ่จะข้าวปีนะ
ข้าวดอ
เนี่ยข้าวเนี่ยจะสู้ก่อน เป็นข้าวดอ
อืม ข้าวดอ
แถวอย่างนี้
เป็นข้าวดอ
อ๋อครับครับ
เขาจะเอามาเป็น
เอาไปคั่วให้สุกเลย
เขาเกี่ยวเนี่ยต้องเกี่ยวเป็นแบบนี้แล้วเขาคั่วให้ได้บ่ให้การได้เลยมันจะหอมนะบ่ได้เอา
อืม
อันนี้
มาเป็นข้าวสั่งมาเนาะได้แวะจะสีไว้นี่เนอะ
หอม
ครับครับครับอันนี้เป็นอันนี้คั่วแล้วก็ครับ
พอเนอะ นี่ยัง
มันได้คั่วเดือ
บ่ได้คั่วจ้ะ
อ๋อ
ดิบอยู่
นั่นดีอยู่
อันนี้คือว่าอันข้าวสุก ข้าวเหลือง70ข้าวเขียว 30
เหลือง70 แล้วก็เขียวอยู่30เนี่ยเขาจะเอามาคั่วได้ถ้าเหลืองกว่านี้จะคั่วบ่ได้แล้วเนอะ
อืม อืมอืมอืม
หอมนะทำข้าวได้หอมยาหอมนะ
อันนี้คือข้าวเจ้า
นี่หอม
เป็นข้าวเจ้าเจ้า
อืม
หอมมันไปตรงในตรงเหมือนข้าวหอมมะลิเลยเจ้าเจ้า
อืม
แต่หอมก็ข้าวหอมมัน
จะหอมแต่นอก
แล้วเป็นอย่างต้องคั่วครับ
ข้าวดอย ฮะ
เป็นอย่างต้องคั่วอัน
อ๋อคั่วอยากกินก็เขาก็ต้องคั่วกินแล้วก็คั่วขายด้วย
อ๋อ อ๋อ คั่วเสร็จแล้วก็เอาไปอันไปสี
ไปสิไปเอามา
อืม
ที่ก้อนแต่ไม่จางก็เขาก็จางนะเดี๋ยวนี้ก็บ่มีละเขาก็เลยตีไง
อืม
ถ้ามีตังค์จะ
อืม
เคยเห็นไหม
บ่เคยหันนะครับ <laughs> บ่เคยหันนะครับ
เคยเห็นนะ
กำลังหันครั้งแรกเนี่ยครับ อืม
อันนี้เขาดิบนะ
ครับ
พอซื้อเยอะ
นี่แน่
เขานาเขาก็ได้เขานาน้ำมันเขาก็ได้หรอ
ข้าวน้าข้าวเหนียวเนี่ยนะ
เขาหอมมะลิ
นี่นะ
นี่เป็นข้าว
เขานาเขาก็ได้อะ
คั่วได้ละ
ดอยเจ้าบ่ใช่ข้าวนะถ้าคั่วได้จะเป็นจี
อืม อันนี้คือแล้วล่ะ
ได้ละยิงแล้วก็ก้อยเอาไปสี
นี่ชั่วโมงนะ
อืมคั่ว1 ชั่วโมง
เนี่ยคั่วข้าง ชั่วโมงหนึ่งเจ้า
ครับ
ไปสี
เขานาเขาก็ได้เขาหอมมะลิเขานาเขาก็ได้ปออีเขาเกี่ยวกับ
อืม
แต่เขาจะล้างบ่เต้านี่
แต่มันหอมก็หอมมันหมดเต้านี้แต่ว่ามัน
คือบ่ นี่มันเป็นของในเป็นทางเข้า
อืม
กินได้อยู่
ดอ
มีกินอยู่หอมอยู่แต่ว่ารสชาติบ่เหมือนกันนะ
ครับ อืม อ๋อ
นี่พันกับพันนี่
ปัดห้องว่าข้าวดอ
พันของมันพันเขาดอ
ไปแหมเขาขายนี่เขาอย่างเขาว่าเขาคั่วนี่เนี่ยซื้อไปกินไปแป้ง
อันนี้คือถ้าโคเสร็จแล้วเอาไปสีก็ครับ
เอาไป
เอาไปสี เอาไปสีเสร็จแล้วก็นึ่งกินปกติเนี่ยนะ
เดี๋ยวอย่างนี้
หมูนึ่งเนี่ยอันนี้มัน
ผมเขาเหมือนเข้าหม้อของเขาก็ได้
หอมหอมเนี่ยนี่ข้าวเจ้าไม่ใช่ข้าวเหนียว
เขาเจ้า
อ๋อ
นึ่งได้
เอาไปอันเอาไปหุง
ถ้าเขาจะนึ่งเนี่ยเขาต้องต้มอีหลอกค่อยนึ่ง
เช้าแต่นี้เขาต้องนึ่งเขาเอาน้ำมาแล้วก็เอาปอตัว ปอ
อืม
เอาเบ็ดแล้วมันมาจาก เอาอ่อนเขาก็ไปนึ่งก็ได้
ครับ
นึ่งหายในหายในอย่างก็ได้หมดอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเขามานึ่งก็ของในหม้อของเขาก็ได้แต่ว่าเขาไม่ได้น้ำเขาเดิม
อืม
ถ้าจะได้น้ำเข้าหวานเนี่ยต้องเอา
ถ้าเขาต้มได้เขาเอานึ่งเนี่ยเขาได้นั่งเข้ามากินด้วย
ต้อง นึ่งในหม้อนึ่งในหม้อเนี่ยก็ได้แต่ว่าเขาเอาน้ำหม้อนี่นะแต่ออกก่อนแล้วก็ไปนึ่งในไหเนี่ยในหม้อในไหที่เขา
ครับ อ๋อ
ที่แต่ก่อนไปเอาไหข้าวเหนียวข้าวเหนียวเนาะ
ครับ
นึ่งในไหก็ได้ใส่ผ้าขาวๆแล้วก็นึ่งในไหก็ได้
อ๋อแต่ว่ามันเวลาเขากินกับมันก็เป็นกินมันข้าวเจ้า
ก็มันก็เป็นข้าวเจ้าเขานึ่ง
อ๋อ
อันนี้เป็นข้าวเจ้า
แต่ถ้าเขา ทำในหม้อของเขาก็ไม่ได้น้ำ
ถ้าเขาบอกเอานั่ง
<coughs> เข้าไปได้
บอกเอานั่งเข้าเขาก็หมเหมือนหม้อไฟนี่ก็ได้
ถ้าเอาน้ำเข้าก็หอมหม้อของเขาก็ได้
อืม
ถ้าจะเอาน้ำเข้าหอมๆก็เอาต้ม
เออ
มันในหม้ออย่างก็ได้เดี๋ยว พอเราเอาคือแบบเขาหงเรามาจากสู้เราก็เอาตับน้ำใส่ออก
อันนี้หอมนะอันนี้หอม
ครับ อืมคั่ว1 ชั่วโมงเนาะ อ๋อ
นี่กำลังเริ่มได้
แต่ถ้านี่ชั่วโมงเดียว
ครับ
ถ้าไว้2 ชั่วโมง
แล้วจีเขาเก็บไว้เหมือนกันครับ ถ้าคั่ว
เหมือนถ้าเขา
มันกะมัน
เสร็จแล้ว
ควรเรียบร้อยเหมือน
หมูต้องไปสีก็ได้
สีไปได้ก็ได้
เก็บไว้เป็นถึงปีก็
สีได้กะ
ได้อยู่เนาะใส่กระสอบแล้วไว้อีนะ
ได้ใส่กระสอบไม่ยินใส่กระสอบเป็นเดือนก็ได้ไปสีก็ได้
เอาใส่กระสอบนี่เก็บไว้
ไปไหว
มันก็อยากกินก็ไป
อ
สี
ถ้าเขาจะกินเขาเอาไปสีเอาก็ได้
ืม อืมอืม อันนี้คือเต๋าเนาะอืม <laughs> มันก็ว่าเป็นอย่างเอาเข้าเปลือกมาคั่ว <laughs> กำลังไปหัน
ยังไม่ได้ซุปเจ้
ครับ ข้าวเดี๋ยวเขาปลูก ข้าวดอยนี่มันมีกี่อย่างครับนี่
ก็หลายอย่างแต่ว่าอย่างนี้อย่างที่เขาร้อนเนี่ยแต่
มีหลายอย่าง
ส่วนใหญ่จะปลูกอันนี้
อย่างเดียวอย่างอื่นนี่
ข้าวดอยนี่มีสองอย่างกะอย่างหมูหอม
ลองมันแห้งไป สีก็ใส่กระสอบไว้ก็ได้เนี่ย
มันอันนี้เขาห้องว่าข้าวดอแล้วแฮมอย่างอื่นมันมีข้าวอย่างครับ
ข้าวเหนียวนี่ถ้าข้าวเหนียวเขาจะ นี่ก็ได้แต่พันละพันข้าวเหนียวของดีๆนี่ก็ได้เหมือนกันมั้งน่ะ
อืม ข้าวเหนียวนี่เป็นอย่างข้าวซิ้วก็ข้าวอย่างครับ
เขา
เดี๋ยวเขา
ซุปกลางข้าวหยางก็แล้วแต่ข้าวเหนียว
ข้าวเมือง
ข้าวกำอืม
เขาอยากกินเขาก็เอามาคั่วที่ก็ได้
ข้าวกำข้าวเหนียวก็ได้
ครับเออข้าวทาข้าวทา
แต่ บ่ได้เจนั่งนะเจนั่งกันเดียวก็นึ่งแล้วนะ
ครับ
3 นาทีก็นึ่งแล้ว
อืมอืม
เจมือเนี่ยมันเหนียว
อืมบดีอ๋อ
แต่นี่ต้อง แต่เวลาทำอะไรขยันไปได้กิน
<laughs> ใช่ครับ <laughs> โอ้มันมาครัวมาก้นอยู่นี่กับ
เนี่ย
ใจเวลาเยอะเหมือนกัน
แต่เวลานะ
นี่เขาบุญเนี่ยไหลเขาเนี่ยก็กินมาได้
อืม
จะให้จะไว้
อ๋อ
แต่บางคนเขาก็เนี่ยไว้ขายน่ะ
จะไว้ให้มันก็ไม่ได้
อันนี้คือใจไฟอ่อนๆ
อันนี้ก็พอประมาณนี้นะประมาณที่น้องๆขอตอนเนี่ยก็
พอดีพอดี อืม
แต่อันนี้ยังไม่ได้
พอกัน
ไป
กล้อง
ถ้า
ได้
ไฟ
อืม
มาลุงให้มันบดตันแห้งมันก็ไหม้แต่เปลือกไหม้ก็ไปดีเนี่ย
โอ้
ต้องค่อยๆค่อยๆคั่วๆ
อืม
พอ
อันนี้ อันนี้เนี่ยเสร็จแล้ว
เวลาเขาบิดบิดบิดนี่มันจะเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเรื่อยๆมันมีความ ในกระทะมันมีความอย่างสักอย่างแล้วเออพอละได้ละ
อ๋อ
แต่ที่ซ้ำมีความที่ยังไปได้อยู่
ประมาณชั่วโมงนี้เนาะ
เพราะว่า ความจืดยังมาหายเดียวอยู่
มันเนี่ยขายก็ครับนี่เนี่ยขายเขาเนี่ยขายก็
ขายอยู่
ต้องขายอยู่แต่เนี่ยเขาต้องกินเลย
อ๋อ
คนที่เขาไปกาเขาเอาไปที่
อืมอืมอืมเดี๋ยวอันเท่าว่านั่นจะแวะซื้อเท่าว่า
คนมาแวะมานี่แม่นี่ไปได้สีเดียว
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อครับครับ อันขนมนี่บนห้องว่าขนมหยังตะกี้ผมลืมถาม อันนี้ไหนก็บนห้องขนมหยังก็
เขาเจ้าก็ไปสีแล้วก็ไปแช่น้ำแล้วก็โม่โม่
บนห้องขนมหยังครับนี่ภาษาม้งบนห้องหยังครับ
เขาจะมองอยู่หัว
โยหัว
ยกหัว
โยหัวโอเคครับ <laughs> จะลองกิน
แต่ พลังหูเขาเนี่ย
อันนั้นเป็นเขาเจ้าเขาสีเขามาได้นะเขาสีเขาเจ้าที่ธรรมดาเนี่ยแต่เอาไปสีแล้ว
ครับ อ่า
เอาไปแช่น้ำแช่มันอ่อนๆแล้วก็ไป
ครับ
โม่โม่ก็ไปนึ่ง
นี่ก่อนย่าไข่ขั้นตอนเนี่ย
ครับ
เขา
โอเคครับ ผม หูละ <laughs> มีความหูละ
我要头发的是啥了？
อืม อืม ไปแล้วครับปอเด้อสวัสดีครับ
ครับครับ
เนื่องจากการจัดสรรพื้นที่การทำกินเนี่ย <coughs> มันค่อนข้างจำกัดนะฮะ ชาวบ้านก็เลย พยายามที่จะต้องใช้พื้นที่เนี่ยให้คุ้มค่านะครับ ในการทำกินนะฮะ พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมันจะ มีการ ไม่เฉพาะการปลูกข้าวนะ พี่น้องชาวเขาเนี่ยเขาจะชอบปลูกผลไม้นะครับอย่างแปลงนี้ก็จะเป็น ลิ้นจี่นะครับ มีลิ้นจี่มีลำไย มีอะโวคาโดนะฮะมีมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างแปลงนี้ก็ เดิมก็จะเป็นแปลงลำไยนะฮะเนี่ยที่เป็นพุ่มๆนะฮะ ก็จะเป็น ต้นลำไย ชาวบ้านก็เอาข้าวไร่เนี่ยนะครับมา ปลูกแซมตรงที่ว่างนะครับระหว่างต้นลำไยนะครับ ส่วน ป่าต้นน้ำเนี่ยชาวบ้านเขาจะกันไว้ อีกโซนหนึ่งนะครับ ชาวบ้านเขาจะกันไว้อีกโซนหนึ่งซึ่งก็ ฝั่งถนนทางนี้เขาจะเป็นที่ทำกินนะครับก็จะมีบางส่วนที่เป็นบริเวณนี้ที่ชาวบ้านเขาอยากกันเป็นเส้นตรงนั้นนะฮะเห็นไหมตรงนั้นก็จะเป็นป่าไม้ไปละเห็นไหม ฝั่งโน้นเนี่ยตั้งแต่เส้นตรงนี้ไปฝั่งโน้นก็จะ เป็นป่าชุมชนนะครับแล้วก็เป็นป่า ที่ส่วนของที่เขาอนุรักษ์นะฮะเขาจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับ ส่วนที่ทำกินก็คือทำกินนะครับส่วนที่ เป็นป่าอนุรักษ์เขาก็ ไม่ไปยุ่งนะครับเขาก็เก็บไว้หวงแหนนะครับเก็บไว้นะครับ